ถ้าเพื่อนๆอยากตัดต่อการเปลี่ยนภาพแบบนี้ ในคลิปนี้ผมจะพาทำ transition ทำเองง่ายๆครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย capcut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำ transition ง่ายๆสำหรับการเปลี่ยนภาพที่หนึ่งไปภาพที่สองให้มีลักษณะการเปลี่ยนที่มันกลมกลืนกันนั่นเองครับ ง่ายๆก็คือก่อนจะไปภาพที่สองก็ให้มีภาพที่สองมาซ้อนภาพที่หนึ่งก่อนนั่นเองครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือภาพที่มีอัตราส่วนเท่าๆกันนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมก็เตรียมภาพที่มีอัตราส่วน สี่ต่อสาม เอาไปให้มันเหมือนๆกันนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาลุยตัดต่อกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป capcut นะครับ จากนั้นไปเพิ่มโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ครับ เลือกในหมวดหมู่ของรูปภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะเลือกมาหนึ่งรูปภาพก่อนเพื่อเอาไปทำเป็นเทมเพลตหรือว่าลักษณะที่สามารถแก้ไขได้ ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมจะเพิ่มสักหนึ่งภาพก่อนนะครับ เลือกเป็นภาพแรกเสร็จแล้วกดเพิ่มนะครับ เราจะจัดการกับภาพที่หนึ่งก่อน โดยเราจะให้ความยาวของภาพนี้มีขนาดอยู่ที่ สอง วินาทีโดยประมาณนะครับ จากนั้นผมก็ใช้วิธีการคัดลอก เลื่อนลงไปด้านล่างหาคำว่าคัดลอก จากนั้นเราก็เลื่อนกลับมาหาคำว่าภาพซ้อน อ่า จากนั้นเดี๋ยวขยายนิดหนึ่งเนาะให้มันเห็นง่ายๆ ลักษณะแบบนี้ ด้านล่างนะครับ เพื่อนๆก็แตะ แล้วก็ย่อให้มันเหลือสักประมาณหนึ่งวิ เสร็จแล้วกดค้างแล้วก็ดันไปไว้ตำแหน่งก่อนจะหมดคลิปลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ลักษณะของตัวอย่างที่จะเอาไปทำคลิปนั่นเองเนาะ จากนั้นให้เพื่อนๆไปแตะคลิปที่อยู่ข้างบน เรามีกี่ภาพเมื่อสักครู่นี้มีหกภาพ ใส่มาแล้วหนึ่ง ต้องเพิ่มอีกห้าภาพด้วยกัน เราก็ทำการคัดลอกไปห้าครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเดี๋ยวเราไปแทนที่รูปภาพในแต่ละอันกันครับ อันที่สอง เลื่อนลงด้านล่างจะมีคำสั่งแทนที่อยู่ครับ เพื่อนๆแตะไปที่แทนที่ แล้วก็เลือกภาพที่สอง เลื่อนไปอีก ไปแตะภาพที่สาม แล้วเราก็เลื่อนไปหาคำว่าแทนที่ เสร็จแล้วก็เลือกภาพที่สาม ถัดมาอีกครับ แล้วก็แตะไป ที่รูปภาพ เลื่อนไปหาคำสั่งแทนที่ แล้วก็เลือกภาพถัดไป ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเพื่อนๆเพิ่มภาพแล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มแล้ว เราไม่ต้องตกใจเนาะว่าเรายังไม่ได้เพิ่มอันไหนหรือว่าเพิ่มอันไหนไปแล้วนั่นเองครับ ก็กดอันที่ยังไม่เพิ่มนะครับ จากนั้นก็เลื่อนไป แล้วก็ไปเลือกรูปภาพ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมครับ แทนที่ รูปที่ห้า แล้วก็รูปสุดท้าย แตะไปที่รูปภาพแล้วก็คำสั่งแทนที่ แล้วก็เลือกภาพสุดท้าย เราก็จะได้ภาพที่มีความยาว สอง วินาทีเหมือนๆกันเลยนั่นเองครับ จากนั้นเรามาทำในส่วนของ transition ที่เราจะทำเองกันครับ ซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่า ภาพที่หนึ่งจะไปภาพที่สอง เราก็จะต้องเอาภาพที่สองเข้ามาซ้อนในภาพที่หนึ่งก่อน ดังนั้นด้านล่างนี้เพื่อนๆก็ใช้คำสั่งเดิมก็คือแตะ แล้วก็เลือกคำว่าแทนที่ ไปเอาภาพที่สองมาครับ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการคัดลอกนะครับ ไปอีก ห้า ครั้งด้วยกัน แตะแล้วก็คัดลอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เลื่อนไป กดแตะค้างไว้ ดึงไปไว้ท้ายสุดก่อน อันนี้เหมือนกันครับ ก็ขยับมาเรื่อยๆ แต่ละภาพ กดค้าง ให้มันอยู่ประมาณว่าก่อนสุดท้ายของคลิปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน แตะค้างไว้ แล้วก็ดึงไปครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็ภาพนี้เหมือนกัน แตะค้างไว้ แล้วก็ดึงมาปุ๊บ อันนี้อีกครับ แตะค้างไว้ แล้วก็ดึงมาปุ๊บ แบบนี้ อ่า ก็ได้ละข้างล่างแบบนี้นะครับ อ่า จากนั้นเราก็ทำการไปเปลี่ยนภาพนะครับ โดยภาพข้างล่างที่สองก็ต้องเป็นภาพนี้นะครับ เราก็แตะ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งแทนที่ เลือกเป็นภาพที่สาม ต่อไปแตะข้างล่างเลือกเป็นภาพนี้นะครับ ก็ไปใช้คำสั่งแทนที่ แล้วก็เลือกภาพนี้ สังเกตภาพดีๆนะครับ เราจะเปลี่ยนภาพนี้ให้เป็นภาพนี้ก็คือแตะ แล้วก็เลือกแทนที่เป็นภาพเสื้อม่วงนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็ให้เป็นเสื้อดำก็แตะ เลือกแทนที่ แล้วก็เลือกเป็นเสื้อดำ ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นภาพแรกนะครับ ก็แตะ แล้วก็เลือกคำว่าแทนที่ ให้เลือกเป็นภาพแรกนะครับ ก็มันก็จะเหมือนกับว่าวนลูปไปหาภาพที่หนึ่งนั่นเองเนาะ เราก็ได้ลักษณะแบบนี้แล้วครับ ส่วนถัดไปเราก็จะใช้คำสั่งในการตัดรูปภาพนะครับ โดยไปแตะที่รูปภาพที่เราซ้อนมา ไปที่คำสั่ง cut out แล้วก็ลบพื้นหลัง อ่า เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง เลื่อนไปอีกครับ แตะที่ภาพ ลบพื้นหลัง กดเครื่องหมายถูกต้อง เลื่อนไปอีก แตะที่ภาพที่ซ้อน กดลบพื้นหลัง แล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้อง เลื่อนไปอีกครับ แตะที่ภาพที่ซ้อน แล้วก็ลบพื้นหลัง เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกต้อง ก็ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด ลบพื้นหลัง แล้วก็เครื่องหมายถูกต้อง และก็แตะลบพื้นหลังปุ๊บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจเราก็อาจจะไปใส่แอนิเมชันให้ในส่วนที่เราแทรกมานั่นเองครับ เลื่อนไปอันแรกเลยนะครับ แต่จากนั้นไปที่คำสั่งแอนิเมชันให้เลือกเป็นลักษณะของการเข้า ผมจะใช้เป็นล็อกแนวตั้งนะครับ แล้วก็ปรับความเร็วให้มันสูงสุด ก็คือมันจะได้ช้าลงหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายถูกต้อง ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไปที่แอนิเมชัน เลื่อนไป คำว่าล็อกแนวตั้ง แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุด ซึ่งในส่วนนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งนะครับ อยากได้ลักษณะแบบไหนก็ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วเราก็มาลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ลักษณะการเปลี่ยนก็จะดูมีความที่แบบว่ามีอะไรที่มีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองครับ หลังจากนั้นเรามาตกแต่งด้วยการใส่เอฟเฟกต์สักนิดหนึ่งนะครับ เลื่อนไปตำแหน่งแรกสุดกดกลับ ไปหน้าหลักนะครับ เลือกเอฟเฟกต์ ในส่วนนี้ผมก็เลือกเป็นเอฟเฟกต์วิดีโอ จากนั้นผมก็ยังชอบที่จะใช้หมวดหมู่ประกายไฟอยู่นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแสงไฟสักนิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วก็กดที่เครื่องหมายถูกต้องนะครับ ผมก็เลือกวัตถุให้เป็นวิดีโอหลักนะครับ จะได้ไม่ไปซ้อนทับกับคลิปที่เราเอามาซ้อนนั่นเองนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ดึงในส่วนของเอฟเฟกต์นี้นะครับ ให้ครอบคลุมทั้งหมดของคลิปวิดีโอ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ไปใส่เสียงเพลงตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยครับ ก็ไปที่กดกลับ กดกลับแล้วไปที่ระบบเสียง ในส่วนนี้ก็เลือกเสียงตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ อาจจะใช้เสียงที่อยู่ในแอปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเสียงที่อยู่ในแอปไม่สามารถที่จะเอาไปใช้ใน YouTube ได้นะครับ อาจจะติดลิขสิทธิ์ได้นะครับ อันนี้ก็คือลองใช้ดูก่อนเนาะ อันนี้ก็ลองลบมา อ่า ถ้ามันยาวไปเราก็แตะแล้วก็แบ่งฉาก ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ดึงเข้ามาหน่อย อ่า เรียบร้อยแล้ว เมื่อโอเคทั้งหมดแล้วเราก็ไปส่งออกกันครับ ซึ่งในส่วนนี้สามารถกำหนดความละเอียดแล้วก็อัตรา frame rate ได้ ถ้าโอเคแล้วเรากดที่ลูกศรชี้ขึ้น เพื่อทำการส่งออกคลิปแล้วเอาไปใส่ที่ Story หรือว่าเอาไปใส่ใน TikTok ก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการทำ transition หรือว่าการเปลี่ยนรูปภาพให้มีลักษณะกลืนกันให้มันแบบดูเนียนๆแล้วก็เท่ๆแบบนี้ครับ หวังว่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย capcut แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ